ชาวมังกรค่ะดวงความรักประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้อัศวินถือถ้วยกลับหัวเขาได้อัศวินถือดาบกลับหัว วันนี้ไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ ใครที่โสดสนิทเตือนไว้ก่อน ถ้าไปเจอใครน่าสนใจในช่วงนี้นะคะ พลังงาน not the right time ขึ้นมาบอกแล้วไพ่ของคุณและเขาเนี่ยไม่ดี ก็แปลว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ หรือไม่ก็ต้องดูกันนานๆเลย อย่าเพิ่งตัดสินใจตกลงปรงใจนะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ วันนี้เรื่องงานก็ไม่ดี เรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่ดีนะคะ คุณอาจจะหงุดหงิดจากงานที่มันมีปัญหาแล้วก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ก็พลอยแย่ไปด้วยนะ อาจจะเซนซิทีฟหรือว่าขี้โมโหน้อยอกน้อยใจ แฟนคุณได้พลังงานคล้ายกันนะคะ ก็คือมีการติดขัดนะคะ เรื่องส่วนตัวการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของอารมณ์เนี่ยก็ถือดาบแล้วขึ้นมากับหัวด้วยก็แปลว่าเหวี่ยงแน่นอนวันนี้ใจร้อนทั้งคู่เนี่ยคุยกันเดี๋ยวจะทะเลาะนะคะ พลังงาน not the right time ขึ้นมาบอกว่ามีปัญหาอย่าเพิ่งเคลียร์วันนี้ค่ะ อยู่ใครอยู่มันนะ อย่างไรก็ตามมีไพ่ฮันนีมูนขึ้นมา แปลว่าไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็มีช่วงเวลาดีๆกลับเข้ามา คือแค่วันนี้เท่านั้นนะคะ ที่พลังงานมันเป็นพลังงานในแง่ลบนิดหนึ่งนะคะ ยังไงก็ให้เวลากันและกันนะ